บอนไซเฟื่องฟ้านั้นสามารถทำได้หลากหลายแบบมากและก็ตายยากมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเขามีระบบรากที่แข็งแรงแล้วก็ลำต้นที่แข็งแกร่งมากเลยนะครับชอบแดดครับชอบดินที่ระบายอากาศระบายน้ำได้ดีนะครับแดดจัดๆครับเพื่อนๆเวลาเรานำไปออกแดดจัดๆแล้วมีดอกสวยๆเราสามารถที่จะนำมาวางไว้ในร่มแบบนี้ตั้งโชว์ได้ด้วยนะครับเพื่อนๆนะเคล็ดลับก็คือครับเวลาเราได้ตอนะครับซึ่งนะครับบ้านเราเนี่ยตอแบบนี้สวยๆเยอะครับเพื่อนๆลองนำมาใส่กระถางดูแล้วก็นำมาทำเป็นบอนไซสวยๆแบบนี้ได้เลยนะเคล็ดลับก็คือให้เขาเหลือตุ้มรากเยอะๆนะครับอย่าให้รากฝอยเขาแตกออกจากกันนะจากนั้นครับนำมาใส่ในกระถางสวยๆครับใช้ที่นาคารามะในการเลี้ยงครับเพื่อที่จะให้เขาระบายน้ำระบายอากาศได้ดีๆครับใช้ปุ๋ยละลายช้านะฮะในการให้ความแข็งแรงเขาทั้งดอกทั้งลำต้นทั้งรากเลยนะฮะก็จะทำให้ได้บอนไซสวยๆแล้วก็รดเริ่มยาเร่งรากผสมน้ำจางๆนะครับรดไปเรื่อยๆครับลำต้นเขาจะแข็งแรงครับเวลาเราเปลี่ยนลงกระถางจริงแล้วแบบเนี้ยเรานำไปวางไว้ในที่ร่มจนเขาแตกยอดแตกใบดีแล้วเราค่อยนำออกแดดนะแล้วก็ใช้ลวดดัดบอนไซครับในการดัดกิ่งก้านไม่ต้องดัดเยอะก็ได้นะครับเนี่ยฮะดัดแค่พอประมาณนะครับให้เกิดทรงแบบนี้ก็จะทำให้ได้บอนไซสวยๆอย่างง่ายๆเลยนะครับเฟื่องฟ้านี่ก็แนะนำเลยเดี๋ยวต้นพันธุ์กับอุปกรณ์ต่างๆที่พูดมาเดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้ทั้งหมดเลยครับผมทำบทเรียนพื้นฐานไว้ด้วยนะครับหกบทเผื่อท่านใดสนใจนะครับคิดจะเริ่มต้นในการสร้างบอนไซก็ทักเข้ามาทางเพจฟ้าได้นะครับย้ำนะครับทางเพจฟ้านะนะครับทางคอมเมนต์ใต้เพจฟ้าก็ได้หรือทาง inbox ก็ได้เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ให้นะครับแล้วก็ฝาก เอฟ ซี นะครับเข้าไปติดตามในช่องแดงด้วยนะเพราะว่าช่องแดงเนี่ยผมทำเป็นคลิปยาวไว้เยอะมากๆนะครับรวมถึงการไปตะลุยสวนครูบาอาจารย์ต่างๆแบบคลิปยาวๆเพื่อนๆก็จะได้ความสะใจกับคอนเทนต์ลึกๆตรงนั้นนะครับเนี่ยฮะซากสวยมากๆเลยนะครับเล่นซากก็ดีนะครับเพื่อนๆนะใช้ยาทาซากทาไว้เรื่อยๆเนี่ยก็ทำได้หรือจะเป็นทรง A แบบนี้ก็ได้นะครับทรง A ก็คือโคนอวบๆแบบนี้แล้วก็เล่นต้นขึ้นไปเล็กๆแบบนี้ก็จะทำให้เกิดเหมือนต้นไม้โตบนภูเขาซึ่งภูเขานั้นก็คือโคนรากของเขานั่นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี ครับโดยเฉพาะช่องแดงอย่างที่บอกนะครับเพราะว่าช่องแดงเนี่ยมีเนื้อหาคอนเทนต์ในการสอนต่างๆเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับนี่ฮะบอนไซเฟื่องฟ้าครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้นะครับฝาก เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะสนับสนุนช่องเพื่อให้ช่องเนี่ยเดินต่อไปได้นะครับแล้วก็รายการต่างๆที่เราคิดว่าเราจะสร้างสรรค์เพื่อทุกคนเนี่ยจะได้ออกมาอย่างมีคุณภาพนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยงบประมาณในการเดินทางก็ยังน้อยอยู่เราก็ค่อนข้างที่จะจำกัดถึงไปถ่ายงานได้ค่อนข้างจำกัดนะครับสนับสนุนช่องช่องจะได้มีรายได้ไปถ่ายงานครับขอบคุณครับ